ถามมาตอบไป แก้ความเข้าใจผิดเรื่องของการขูดหินปูน ไม่จริงค่ะ ตัวการจริงๆที่ทำให้เลือดออกคือหินปูนนะคะ สังเกตได้ง่ายๆในคนที่หินปูนสะสมมาเป็นระยะเวลานาน แค่แปรงฟันก็มีเลือดออกซึมๆตามขอบเหงือกแล้วค่ะ ไม่ทุกครั้งเสมอไปนะคะ ในคนที่ขูดหินปูนเป็นประจำมักจะไม่ค่อยมีอาการอะไร แต่ในคนที่เหงือกอักเสบมีหินปูนสะสมมาเป็นระยะเวลานาน ในเวลาที่เราขูดอาจจะรู้สึกเจ็บเหงือกหรือเสียวฟันได้บ้าง ซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะหายไปหลังจากขูดเสร็จค่ะ ไม่จริงเลยค่ะ เพราะว่าการขูดหินปูนไม่ได้ไปกรอหรือเจาะฟันเลยนะคะ แต่ที่เรารู้สึกว่าฟันห่าง เกิดจากหินปูนที่เคยสะสมเป็นแผ่นๆหลุดออกไป ลิ้นเราสามารถสัมผัสกับร่องฟันของแต่ละซี่ได้ เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าฟันห่างค่ะ อย่างที่พูดไปก่อนหน้านะคะ หัวขูดไม่สามารถเจาะเนื้อฟันเราให้เป็นรูได้ นอกจากว่าฟันซี่นั้นๆเนี่ยมีรูหรือผิวฟันที่กร่อนอยู่ก่อนแล้วค่ะ การขูดหินปูนจะช่วยให้ฟันดูสะอาดขึ้นนะคะ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเนื้อฟันให้ดูขาวขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าอยากฟันขาวขึ้นต้องฟอกสีฟันนะคะ จัดฟันอยู่ก็สามารถขูดหินปูนได้ค่ะ แล้วก็แนะนำอย่างยิ่งเลยนะคะ ในคนที่ติดเครื่องมือจัดฟันค่ะ เพราะเวลาเรามีเครื่องมือจัดฟันอยู่ในปากนะคะ จะทำความสะอาดได้ยากขึ้น มีโอกาสที่ทำให้เกิดฟันผุหรือหินปูนสะสมได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรดูแลทำความสะอาดกันดีๆ แล้วมาขูดหินปูนกันทุก 6 เดือนนะคะ